สวัสดีครับผม เรามาอยู่กับ ID นี้นะครับ ช่องทางการผูกนะครับ Twitter นะครับ ว่างนะครับ ไม่ได้ผูกเมลของขวัญและเบอร์โทรนะครับ ID นี้ราคา 21,500 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ฉายาก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ดูที่ปืนนะครับผม เริ่มที่ปืนนะ M16 นะครับ ผมดูนะครับ มันมีเลเวล อันนี้เลเวล 5 นะ อันนี้เวล 1 น้ำแข็ง 7 นะครับ ได้คอง แล้วก็มีกอซ่านะครับ เลเวล 4 นะ ก็ปืนนี้ QVZ เลเวล 1 คาเลเวล 1 AW นี่เลเวล 4 นะครับ VSS เลเวล 1 เลเวล 1 มินิ UMP 1 นะครับ Uzi เลเวล 4 นะครับ ปืนจาน <coughs> เลเวล 1 พวกนี้เลเวล 1 นะครับ หลักๆก็คือจะมีน้ำแข็ง 7 นะครับ M16 5 AW4 กอซ่า 4 นะครับ Uzi 4 แล้วก็มี M249 นะครับ ที่จะเลเวล 4 อีก 1 กระบอก M249 ประมาณนี้นะครับ ก็คือได้ปืนอัพเยอะอยู่นะครับ กระทะ แล้วก็จะได้รถเทสล่านะครับ สีฟ้านะ 21,500 นะครับ ทวิตเตอร์ ว่างนะครับ ไม่ผูกอะไรทั้งสิ้น ลูกระเบิดประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงปืนนะครับ มาดูที่ ตัวละครหน่อยนะครับ 2 ตัวปลดแล้ว ผม ปลดแล้วนะครับ อันนี้หนวดปลดถึงอันนี้นะครับ ผู้ชาย ก็จะประมาณนี้มาดูที่ชุดนะครับ เซต ประมาณนี้เลยครับ ส่วนหมวกนะครับ มีเซตอะไรบ้าง ก็เซตก็พอมีนะครับ นิดหน่อย แต่ว่าหลักๆนี้คือได้ปืนนะครับ ปืนอัพค่อนข้างเยอะพอสมควร ปืนอัพทั้งหมด 3 4 5 6 7 8 9 10 12 14 กระบอกนะครับ แต่ว่าเลเวล1ก็ 8 กระบอกนะครับ แล้วก็เป็น 7 5 4 4 4 4 นะครับ เลเวล 4 4 กระบอก เดี๋ยวผมเขียนไว้ในหัวอีกทีนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ 21,500 ครับ ใครถูกใจ ติดต่อมานะครับ ผมลืม ตรงไหนไหม ถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็ ทักแชทมาครับ โอเคครับ สำหรับ ID นี้ ขอบคุณที่ไว้ใจเสมอมาครับผม สวัสดีครับผม